สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 นะครับขออภัยด้วย วันนี้นะครับก็เอาแนวทางตำนอยแนวทางฮานอย 3 รอบมัดรวม มาแบ่งปันมาแชร์บอกต่อให้กับสมาชิก FC เหมือนเดิมนะครับผมรอบพิเศษปกติและ VIP เนาะนะครับเมื่อวานนี้ผลงานนะครับก็ถือว่า ปังนะครับถือว่ามาดีเลยนะครับผมยินดีด้วยนะครับ ใครที่ติดตามแนวทางก็จะรู้ดีนะครับผมยินดีด้วยเนาะรับทรัพย์เข้ากระเป๋ากันทุกคนนะครับ แตกทั้ง2รอบเลยเมื่อวานวันนี้นะครับ สูตรนี้จะยังเดินต่ออีกไหมนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมก่อนจะไปดูแนวทางของวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยเด้อนะครับผมและใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางนะครับก็กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมหรือใครอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับเพื่อจะได้ รับแนวทางตามเวลานะครับผมไม่ต้องรอไม่ต้องพลาดถึงเวลาอาจารย์ลงให้ในกลุ่ม VIP เลยนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิป นะครับผมกดที่ลิงก์แล้วให้เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินหลังบ้านนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินจะ ส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มนะครับผมอย่าลืมนะครับกดที่ลิงก์แล้วให้เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับผมแล้วก็แชทหาน้องแอดมินได้นะครับผมเนาะอ่ะแนวทางของวันนี้นะครับไปดูกันว่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับผม อ่ะวันนี้ตามนี้นะครับนี่คือแนวทางฮานอยมัดรวม3รอบนะครับผมพิเศษปกติและ VIP ให้เน้นไปที่รอบปกติและรอบ VIP นะครับ วันนี้นะครับเด่น2เด่น4นะครับเด่น2รอง4นั่นเองนะครับผม2ตัวนี้สายวิ่งสายรูดนะครับรูด2รูด4ไปเลยนะครับผมตัวเจาะนะครับ20 21 23 29 41 47 48และ49 3ตัวนะครับชุด3ตัวครับ0 2 1 9 2 0 1 4 8 0 4 9นะครับผม ตามนี้นะครับเน้นให้4หางนะครับ20 21 48กับ49นะครับ4หางนี้ที่มาร์กดอกจันสีแดงไว้นะครับหรือดูจากเลขท้ายของเลข3ตัวนะครับผมตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกผิดอย่างไรต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมให้ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับก็ให้ทุกคน มีสตินะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ